คุณผู้ชมคะต้องบอกจริงๆปฏิเสธไม่ได้นะทุกวันนี้เรื่องของเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทในทุกๆอย่างเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจรวมไปถึงเรื่องของการเกษตรเขาบอกว่าการนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างราคาสูงแน่นอนว่ายังไม่สามารถที่จะมาทำงานหรือใช้ได้จริงในพื้นที่ทางการเกษตรของบ้านเราไทยเรานี่แหละก็เลยมีธุรกิจค่ะที่ผลิตเครื่องจักรทางการเกษตรเหมาะสำหรับพื้นที่ในไทยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจอยากพาคุณผู้ชมไปตามกันใน SME ต้องขยายค่ะ
พื้นที่ภาคกลาง เช่น จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ เป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญ แต่ในปัจจุบันทำเกษตรแบบเดิมๆ อาจไม่ตอบโจทย์กับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ถ้าเรานำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพได้ ก็จะสามารถช่วยเกษตรกรให้มีรายได้มากขึ้น
บริษัท SIAMIMPLEMENT จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายจอบหมุนและอุปกรณ์การเกษตรสำหรับต่อพ่วงท้ายรถแทรกเตอร์ที่ช่วยให้เกษตรกรลดขั้นตอนการทำงานประหยัดต้นทุนและเวลารวมไปถึงลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน
สินค้าของเรานะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ในงานเกษตรสำหรับเตรียมดินเพาะปลูกทั้งในนาข้าวและงานไร่อ้อยเช่นจอบหมุนสำหรับไร่อ้อยนะครับเรามีอุปกรณ์นวัตกรรมนะครับเช่นเครื่องสางใบอ้อยเครื่องกวาดรวมกองใบอ้อยเครื่องอัดใบอ้อยเป็นต้นเพื่อลดการเผานะครับลดปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 ชิ้นส่วนสำคัญนะครับทางบริษัทได้นำเข้าจากยุโรปมาประกอบแล้วก็ออกแบบให้เหมาะสมกับแปลงนาในไทยนะครับ
จุดเริ่มต้นธุรกิจมาจากการมองเห็นปัญหาของชาวนาที่นิยมซื้อแทรกเตอร์เก่าและจอบหมุนเก่าจากญี่ปุ่นมาใช้แล้วต้องเจอปัญหาไม่สามารถทำงานในแปลงนาได้เนื่องจากสภาพแปลงนาของไทยที่มีความแตกต่างกันกับญี่ปุ่น
เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2540 นะครับการนำเข้าจอบหมุนใหม่จากต่างประเทศเนี่ยมีราคาที่สูงมากคุณกรชนินโอภาสเสถียรนะครับซึ่งทำงานร่วมกับหน่วยงานกองเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรได้เชิญชวนคุณพ่อผมหรือคุณพยานชัดศรีไพบูลย์นะครับมาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการสร้างจอบหมุนที่มีความเหมาะสมกับเมืองไทยเพราะในยุคนั้นนะครับการผลิตจอบหมุนในเมืองไทยเนี่ยมีราคาที่สูงมากตามแนวคิดที่ว่าทำอย่างไรให้จอบหมุนนะครับมีราคาที่เหมาะสมที่เกษตรกรไทยสามารถเข้าถึงได้
หลังการเข้ามาบริหารงานของคุณเมธา ฉัตรศรีไพบูลย์ทายาทรุ่นที่ 2 วันนี้บริษัทตั้งเป้าขยายตลาดไปยังต่างประเทศเน้นเจาะกลุ่มประเทศในอาเซียนโดยมีธนาคารกรุงเทพเป็นเพื่อนคู่คิดให้การสนับสนุนด้านเงินทุน
ธนาคารกรุงเทพเนี่ยครับเป็นเพื่อนคู่คิดสนับสนุนด้านลงทุนให้เงินกู้ตั้งแต่คุณพ่อผมได้เริ่มทำกิจการหลังจากที่เรามีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับธนาคารกรุงเทพก็ได้ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งโดยการให้เราสร้างโรงงานหลังที่2ทำให้เราผลิตสินค้าได้หลากหลายขึ้นเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ แนวคิดการทำธุรกิจของเราคือการสร้างความแตกต่างให้เป็นจุดขายนะครับ ด้วยการใช้ชิ้นส่วนคุณภาพสูง เช่น หัวเกียร์ เพลาขับ PTO โซ่ และใบจอบหมุนที่จำเป็นที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิต ส่วนที่ 2 คือความเชี่ยวชาญในการออกแบบ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป้าหมายของเราก็คือการเจาะตลาดกลุ่มประเทศ CLMV หรือกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม เพราะว่ากลุ่มประเทศ CLMV ในภาคเกษตรกำลังเจริญเติบโตได้ดี ถ้าเราได้จับคู่กับ partner ที่ดี ก็สามารถมีโอกาสสำเร็จสูงครับผม